คนเรานะคะคุณอยากจะมี LS นะคะ มันมีเคล็ดลับค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องกินอะไรที่มัน fresh fresh อร่อยดูดีได้สไตล์กะละแม เพราะฉะนั้นวันนี้เมนูของเรากินทุกวัน fresh ทุกวันแน่นอน สลัด so fresh นั่นเองค่ะ ส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะ เริ่มคือ baby spinach ก็ใส่ลงไป มะเขือเทศลงไป อย่างนี้นะคะคุณ แล้วก็ใส่หอมลงไป นี่อะโวคาโดฉันดิฉันจะใส่ผลไม้ด้วยไม่ต้องงง นี่ส้มก็ใส่ลงไป คือมันแล้วมันก็จะหวานหวานอมเปรี้ยวอะไรอย่างนี้สตรอเบอรี่ แล้วก็เพิ่มไข่ต้ม กุ้งต้ม แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก นะ แล้วก็ vinegar ใส่ลงไป อย่างนี้ มันก็จะแบบว่าเปรี้ยวๆอมหวานอะไรอย่างนี้ อันนี้ผักชีลาวบอกแล้วเป็นคนชอบแบบมีกลิ่นฉุน เราก็จะแบบโปรยๆปริงๆ แล้วก็โรยด้วยเมล็ดทานตะวันเพิ่มไปอีก กินสลัดยามเช้ามัน fresh จริงๆคุณผู้ชม ถ้าอยากจะเพิ่มความ fresh ต้องนี่เลยค่ะ Ovaltine Soy น้ำเต้าหู้ผงสูตรผสมงาดำ หอมงาดำค่ะ และได้รสชาติของน้ำเต้าหู้แท้ๆเลย อร่อย อร่อย